ด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้ว ใหญ่กว่า แรงกว่าฮาตาริ
ตีท้ายครัวทีนี้พบกับปรากฏการณ์เมย่ามิสไทยแลนด์เวิลด์ 2014 ฉีกทุกกฎของนางงามพร้อมเปิดตัวเจ๊ดันคนสนิทบ่าย 2 โมงห้ามพลาด สมาคมเมียจ๋าจ๋าจ๋าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9:35 นถึง 10 นาฬิกา
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คาวพีซแบล็คโต AIS
วันนี้เรามีของแซ่บเวอร์มาอวดอีกแล้ว
มาก
ไงคะ
ไม่เหรอ
ไปเลย
ไปเลย
แซ่บขนาดไหนไปดูกัน
เดินซิเดินกรุณาเดินกันเบาๆ
ใช
กลั่วนาฬิกาตกกระจาย
ใช่ เลอค่ามากอ่ะ
เอาของดิฉันก่อนไหม เรือนแรกเรือนนี้ค่ะ Maurice Lacroix ค่ะ เป็น Masterpiece Square View Pink Pearl ค่ะ เรือนนี้มีความเลอค่าแบบเรียบหรู ด้วยตัวเรือนนะคะ ผลิตจาก stainless steel ขัดเงา กรอบฝังเพชร
มาเร็ว
อืม
มาเร็วไปเอากระต่ายให้ปอไปเอากระต่ายให้ปอเลย
7เม็ดค่ะ รวมน้ำหนัก 0.74 กะรัตนะคะ
ค่ะ
ดูหน้าปัดค่ะหน้าปัดเป็นมุกแท้สีชมพูฝังเพชร 11 เม็ดค่ะ
ไปเอากระต่ายให้ปอเร็วไป ไปเอามา
อืม
โดดเด่นด้วยเข็มชั่วโมงนาทีเข็ม
ไป ไปเอากระต่ายกะ
พลังงานสำรอง ขัดเงาเจียมุมด้วยเพชร เรือนนี้ราคา 670,000 บาทค่ะ
โอเค
ซอ
โอเค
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 พอจับต้องได้นะคะคุณแม่
พอจับต้องได้
โอเ
อ่า
ต่อไปนะคะเรือนนี้นะคะ
ค
Chariot นะคะ Saint Tropez Amethyst ค่ะ เป็นนาฬิกาหรูเลิศเหมาะสำหรับการแต่งเดรสสวยๆ
มานี่แล้วลูกมานี่แล้ว
เพราะว่าหน้าปัดของนางเนี่ยเป็นมุก
อืม
Master of Pearl นะคะแล้วก็ยังมีเพชรอีก
มานี่แล้ว
11 เม็ดแทนขีดบอกเวลาชั่วโมงแทนที่มันขีดธรรมดาเป็นเพชรแล้วกันน่ารัก
อืมอืม
นี่ไง
ตัวเรือนนะคะก็เป็นสายเคเบิลซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นะคะจาก Stainless Steel ชั้นดี
อ่า
เรือนนี้คุณแม่ซื้อได้สบายๆ 3 เรือนเลยค่ะ ในราคาเรือนละ
อ่า
539,900 บาทเอง
โอเคข้อมือกำลังว่างอยู่พอดีเลย
ใช่ ไปด้านโน้นไปด้านโน้น
มาทางนี้ดีกว่า อันนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าเลิศมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
โครุ่มค่ะ เป็นรุ่น Heritage Artisan Feather ค่ะหน้า